อาชีพก็คือเป็นฟรีแลนซ์นะครับ
อ่าทำงานอาชีพอิสระแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวครับผม
ทำงานอยู่เป็นที่ปรึกษา เอส เอ็ม อี เกี่ยวกับปรึกษาดูแลทั้งด้านข้อมูลการซื้อการขายกิจการของเราจะเป็นกิจการโรงเชือดที่อยู่จังหวัดระยอง
มันเป็นโอกาสอย่างหนึ่งอะสำหรับคนต่างจังหวัดก็แล้วกัน <laughs> ก็คือว่าค่อนข้างที่จะไม่มีโอกาสในการอบรมสาย Data หรือว่าสาย ไอ ที เยอะ เมื่อมีการเปิดอบรมแบบออนไลน์โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรดิจิทัลเนี่ยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ อบรมแล้วก็เราสามารถเอาไปต่อยอดได้
ก่อนที่จะมาอบรมก็เหมือนว่าตัวเองมีข้อมูลที่อยู่ในมือเยอะแต่ไม่สามารถทำอะไรได้หาไปหาดูใน YouTube แล้วนะคะแต่ไม่สามารถใช้คือหมายถึงว่าข้อมูลมันเยอะเราไม่สามารถว่าจะเรียนตามลำดับยังไงนะคะสถาบันได้คัดกรองสิ่งที่เราจะควรรู้ให้เราระดับนึงแล้ว
ความต้องการกำลังคนด้านดิจิทัลครับเลยเป็นแรงงานฝีมือครับเขาเรียกว่าเป็นแรงงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศนะครับแล้วก็เป็นเทรนด์เทคโนโลยียุคนี้ครับพัฒนาตัวเองเข้าสู่สายงานดิจิทัล การอบรมกับ DiSDA เนี่ยครับก็เป็นทางเลือกที่ดีครับผมเพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญวิทยากรด้านนี้โดยตรงครับ
มีข้อมูล Data ที่ลูกน้องทำมาเยอะแต่มันอยู่ในไฟล์ Excel ในการวิเคราะห์ข้อมูลให้กับเจ้าของกิจการดูว่ามีกำไรหรือเปล่าหรือว่าจุดเนี้ยเขาได้กำไรจริงหรือเปล่าในการประกอบการเสียภาษีและการการดำเนินกิจการเล็กๆด้วย
คือสามารถเอาไปเจาะลึกวิเคราะห์ข้อมูลในด้าน ธุรกิจที่เราทำอยู่หรือว่างานที่เราทำอยู่ได้ครับ
มีความรู้สึกว่าแต่ก่อนเวลาที่เราต้องการที่จะใช้งานหรือว่าเอา Data มาดูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบาก ต้องใช้ Excel มาทำเป็นกราฟอะไรต่างๆ ซึ่ง ก็ต้องมาปรับใช้แล้วลำบากมาก ในตรงนี้ก็คือว่าถ้าเรามี Data อยู่แล้วเนี่ยก็เลยมาได้อบรมในตรงนี้เนี่ยที่ใช้ PowerBI ด้วยเนาะเอาล่ะเราน่าจะได้มาใช้งานกับการวิเคราะห์ของเราแล้วว่า ลูกค้าต้องการยังไงหรือว่า มีสถิติอะไรที่น่าสนใจ ที่เราจะมานำเสนอได้ ข้อมูลที่เป็นตารางเนี่ยมาปรับเป็น Visual สุดท้ายแล้วเนี่ยแค่กราฟไม่กี่กราฟ หรือว่า Visual ไม่กี่อันจากข้อมูลตารางหลายๆอัน ก็จะสื่อสารออกมา ได้มากกว่าที่จะต้องมาดูตารางให้วุ่นวาย มันค่อนข้างที่จะน่าทึ่งในการที่จะใช้ข้อมูลเนี่ยเอามานำเสนอให้เราเข้าใจได้ง่ายๆและสั้นๆโดยใช้ สิ่งที่ได้รับจากการอบรม
หลังจากมาเรียนอบรม ก็ยอมรับว่า เราเป็นคน Gen X นะคะ การใช้ข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรอะก็ยังไม่เก่งเท่าเหมือนน้อง Gen Y หรือ Gen Z แต่การที่มาอบรมกับสถาบันทำให้เรามองดูอะไรงานที่เราคิดว่ามันยาก เราสามารถปรับและประยุกต์ได้ใช้ได้ถึงจะสมัครคอร์สอบรมต่อเพื่อให้ตัวเองก้าวข้ามผ่านเพื่อใช้ได้งานได้จริง
ก็ขอบคุณมากที่ทาง DiSDA ให้โอกาสให้ ได้เข้ามาอบรมนะ เพราะว่าคือ การที่จะเข้ามาอบรมในตัวการใช้งานต่างๆเนี่ยโปรแกรมต่างๆผ่านมามันค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโปรแกรมบางโปรแกรมเนี่ยเราต้องต้องลงทุนต้องหาเฉพาะพอได้เข้ามาอบรมตรงนี้เนี่ยเราได้เล่นจริง เราได้ใช้จริงๆ ทางวิทยากรทางสถาบันก็พยายามให้เราได้ใช้งานโปรแกรมที่สมบูรณ์แบบที่เราได้ใช้นะครับ แล้วก็ให้เราลองทำเวิร์กช็อปด้วยมีสอบแล้วก็สุดท้ายแล้วมีถ้าผ่านก็ได้ certificate ด้วยที่จะ รับรองว่าเรามีความรู้ในตรงนี้เราสามารถนำไปใช้งานได้
ขอบคุณสถาบันค่ะที่ให้โอกาส